สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านมาจากไหนรู้ไหมครับ เพื่อนที่ทำงานของผมครับเขาไปซื้อของเขาบอกว่าเขาได้เหรียญแบบนี้มาเป็นปีพ.ศ.นี้ เขา บอกว่าพี่ ปีพ.ศ.นี้ผลิตเยอะไหมอะไรประมาณนั้นนะครับท่านที่ถามผมครับ เขาไปซื้อของมาเขาได้เงินทอนมาครับท่านผมก็เลย พลิกกลับมาดู ผมก็เลย เอาแบงค์20ให้เขาครับเพื่อที่จะเอาเหรียญนี้มาครับ เพราะว่ามันหายากมากครับกว่าจะหาเจอได้เล่นเอา ทอแล้วทออีกครับท่าน ก็เลยเป็นความโชคดีของผมอีกรอบหนึ่งครับท่านจะเสียเงินแค่10 บาทแค่นั้นเองครับท่าน ซื้อ20 บาทนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้มาซื้อจริงๆครับ แต่ผมไม่มีเงินพอที่ซื้อเยอะขนาดนั้นหรอกครับท่าน เพราะว่าราคาจริงเนี่ยนี่ถ้าเป็น UNC แล้วก็แพงมากเลยนะครับท่านไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่สุดๆเลยนะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ เรามาดูกันครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่เท่าไหร่ครับติดอยู่1 ใน 10 อันดับ ที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับท่าน2สีตัวติดนะครับ อยู่โพนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเอาการนะครับแบบนี้หายากพอสมควรครับคนที่หาเจอได้ครับ สวยงามครับคมชัดแจ๋วมากนะครับโดยเฉพาะบรมรูปพงษ์ท่านนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับเหรียญนี้ครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองโอ้โห ขอบเฟืองมีรอยบุบรอยบี้อยู่ตรงกลางด้วยครับเหรียญนี้ครับ ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินเลยครับนี่หล่นนี่ท่าไหนไม่รู้ไปถูก แต่ขอบเฟืองนี่สลับเรียบนี่ ไม่มีการสึกหรอนะครับท่านแต่มีรอยขูดขีดหรือว่ารอยบุบรอยบี้นี่มีครับมีครับไม่ใช่ไม่มีครับตามขอบก็มีเยอะแล้วตาม ตรงกลางนี่ครับสำคัญครับมีไหมมีครับมีครับเห็นแล้วครับเนี่ยเห็นแล้วครับนี่ครับจุดแรก เต็มๆแล้วครับเห็นครับรอยบุบรอยบี้นะครับ ตรงขอบเฟืองสลับเรียบมีครับจุดแรกผ่านไปเรียบร้อย แต่ส่วนมากจะอยู่ที่ขอบมุมประมาณนี้นะครับที่ปากกาผมนั่นอยู่นะครับท่าน ปากกาอันนี้ไม่ออกนะครับหมึกหมดไปแล้ว เพราะว่าผม เขียนให้จนหมดครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับ นี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลสลักอักษรเบล3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานี้นะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน เพื่อที่จะได้มือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรครับนี่ครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานี้นะครับ พ.ศ. 2542 ครับท่าน ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากครับสำหรับปี 2542 เนี่ย อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอันดับที่4ครับท่าน 2542 นี่ครับ ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากอันดับที่4นะครับท่านสำหรับปี 2542 นี้นะครับ ส่วนตรงกลางนี้นะครับคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่าน แล้วมาดูจุดหนึ่งครับเนี่ย พระปรางวัดอรุณนี่ครับนี่ตรงนี้ครับ ที่เจดีย์ขึ้นมาครับรอยนูนตรงเจดีย์ขึ้นมานี่ครับเห็นไหมครับ จุดแรกตรงกลางครับแล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานี่ครับ สวยงามกันนะครับนี่ อันนี้นะครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับสวยงามกันนะครับ ต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ยถ้าเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ตรงนี้ครับ แต่แม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นวิล้นแหล่อยู่แล้วนะครับ และล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2542 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญนะครับท่าน ไม่เยอะนะครับ 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ น้อยมากนะครับท่าน 1,030,000 เหรียญไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันได้ง่ายนะครับท่าน 1,030,000 เหรียญเนี่ย ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่ครับเนี่ย1 ล้านปี 2542นะครับท่าน อยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ยนี่ครับ ในระดับ UNC เขาให้อยู่ที่เหรียญละ800 บาทครับท่านในระดับ UNC นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ800 บาทนะครับท่าน 2542 นี้นะครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ200 ถึง 300 บาทเลยนะครับ